คุณรู้ความจริงตั้งแต่ตอนนั้น ก็เลยข่มขู่ฉัน เพื่อให้ฉันสารภาพออกมา
แต่ผมก็ทำไม่สำเร็จ คุณเป็นผู้ร้ายปากแข็งกว่าที่ผมคิด จนผมได้โอกาสที่คุณมาบ้าน พอผมขับรถกลับมาถึง ก็เห็นรถคุณนาสิทธิ์จอดอยู่ ผมมองเข้าไปในบ้าน และสังเกตเห็นว่าคุณรำก็มาด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะขู่คุณรำ
เทสหนึ่งสองสาม
แล้วโอกาสของผมก็มาถึง
พูดความจริง พูดความจริงกับทุกคน
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยหนูรำด้วยค่ะ
ในเมื่อคุณรู้ความจริงหมดแล้ว คุณจะทำอะไรต่อก็เชิญเลยครับ จะเรียกตำรวจมาจับผมเลยก็ได้
คุณนาสิทธิ์คะ ป้า
ผมรับปากไม่ได้นะครับ ว่าจะไม่ทำอะไรเลย
BugabooInter